ถามอะไรไหมครับหรือใครอยากจะ สนทนาหรือว่ามีปัญหาอะไรเชิญเลยครับ ปัญหาทางธรรมะนะครับ มีไหมครับ ข้อ คำถามวันนี้ใครมีปัญหาไหมครับตอบถูกกันหมดทุกคนหรือเปล่า
ตอนแรกงงข้อสองค่ะหลวงตาแต่ตอนนี้เข้าใจแล้วค่ะ
ข้อสองคืออะไรล่ะ
เดี๋ยว
โอเคอ่างั้น ถ้าไม่มีคำถาม วันนี้ หลวงตาก็จะสนทนา ในเรื่องของอริยสัจข้อที่สอง ที่ผ่านมา เราสนทนากันหลายครั้งและถึง อริยสัจข้อที่หนึ่งคือเรื่องทุกข์ มีทั้งรู้ทุกข์ เป็นทุกข์ นะครับทุกคนคงเข้าใจแล้วว่า เป็นทุกข์เป็นยังไงรู้ทุกข์เป็นอย่างไง โดยที่สรุปง่ายๆก็คือ มนุษย์โลกทุกคนนั้นเป็นทุกข์ แต่มีบางคนเท่านั้นที่รู้ทุกข์นะครับ วันนี้เราจะคุยถึง อริยสัจข้อที่สอง อริยสัจข้อที่สองนี่ ก่อนจะคุยต่อเออเขาว่าไงนะข้อที่สองอริยสัจข้อที่สอง อ้าวใครตอบได้บ้าง อริยสัจข้อที่สองอภิรพงษ์ว่าไง
ครับ เป็นสมุทัยครับหลวงตาครับ
อืม สมุทัยคืออะไร
คือสาเหตุแห่งทุกข์ครับ
โอเคเก่งมากเลยนะ อริยสัจข้อที่สองคือสมุทัย อันเป็นสาเหตุแห่งทุกข์ คือ ข้อที่หนึ่งเป็นผลหมายถึงทุกข์ ข้อที่สองอริยสัจข้อที่สองเป็นเหตุ นะครับ ตอนนี้สาเหตุแห่งทุกข์ เราเคยพูดกันถึงเรื่องขันธ์ห้าอะไรต่ออะไรพวกนั้น เราก็พูดกันบ่อยว่าทุกข์เกิดจากความคิดนะฮะ แล้วทำไมสาเหตุแห่งทุกข์ทำไมเขาไม่เขียนว่าเป็นความคิดล่ะ เขียนว่ากลับ กลับว่าสาเหตุแห่งทุกข์คือตัณหา นะครับ ตอนนี้ถ้าพิจารณาข้อนี้แล้ว สาเหตุแห่งทุกข์ที่จากความคิดนั้นเราคิดใน บริบทหรือว่าภายใต้หัวข้อของขันธ์ห้า คือมี รูปเวทนาสัญญาสังขารก็ให้น้ำหนักไปตรงนั้น เพราะฉะนั้น สาเหตุแห่งทุกข์รวบรวม ว่าเป็นตัณหา และตัณหามันเกี่ยวกับความคิดได้อย่างไร นะครับ ตัณหามันแปลว่าอะไร ตัณหานี่แปลว่าความอยาก เกิดขึ้นในจิต นะครับ มันเกิดขึ้นจากอะไรเป็นปัจจัย เป็นปัจจัยก็คือเวทนา ความรู้สึก รู้สึกรัก หรือชัง บวกหรือลบ นะฮะการบวก เมื่อพอใจ ก็ติดใจ ก็เป็นตัณหาความอยาก หรือไม่พอใจ ก็เป็นตัณหา ไม่ ไม่ใช่อยากให้มีแต่อยากให้กำจัดออกไป นะครับ เพราะถ้าคิดอย่างนี้เราจำง่ายๆก็คือ ตัณหานี่เขาก็แบ่งเป็นสามกลุ่ม อันที่หนึ่ง กามตัณหา อย่างที่เคยพูดแล้วกาม ไม่ได้หมายถึงทางเพศอย่างเดียว กามหมายถึงความพอใจความชอบใจ ราคะ นะครับ เพราะฉะนั้นกามตัณหา เป็น ความอยากในทางที่บวก นะ จาก เวทนาที่ชอบใจถูกใจ ก็เกิดเป็น กามตัณหาติดใจ ลุ่มหลง ตอนนี้พอเมื่อติดใจลุ่มหลง ต่อไปก็คือ ภวตัณหา ภวตัณหาคืออยากให้มีตลอดไป อย่างที่กล่าวแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงทั้งนั้น นะครับ มันกามตัณหาเมื่อติดใจ มันเปลี่ยนแปลง เราก็ อยากจะให้มันอยู่กับเรา ถ้าพูดภาษาชาวบ้าน ก็โหยหา เสียดาย คืออยากให้มันกลับมาไม่อยากให้เปลี่ยนแปลงอันนั้นก็เป็น ภวตัณหา ตัณหาที่สามก็คือวิภวตัณหา อันนี้ก็ตรงกับ เวทนาหรือความรู้สึกไม่ชอบ พอไม่ชอบแล้วเกิดอะไรขึ้นก็อยากจะกำจัดมัน อยากจะทำลายมัน ไม่อยากอยู่กับมัน นะฮะ เพราะฉะนั้นวิภวตัณหานี่ส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับโทสะ กามตัณหาภวตัณหาก็เป็น โลภะ ตัณหาทั้งหมดนี้ เป็น รวมเรียกว่าเป็น กิเลสตัณหา กิเลสตัณหานี้เป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์โลกทั้งหลาย ที่วนเวียนอยู่ในวัฏสงสารเนี่ย เกิดแล้วเกิดอีกไม่มีที่สิ้นสุด เพราะอะไรเพราะ ตัณหากิเลสตัณหา คือความอยาก มันถ้าคิดดูแล้ว จิตนี่ไม่มีใครมาบังคับหรอกว่าให้ไปนู่นให้ไปนี่ให้ทำอย่างนู้นไม่ใช่ ตัวจิตเขาเองเขาอยาก เขาอยากเขาก็แสวงหา คือมีตัณหา เพราะตัณหาเนี่ยเป็นตัวพามาให้เกิด ถ้าไม่มีความอยากสักอย่าง จิตก็ไม่มาเกิด ลองพิจารณาอันนี้ดูนะครับ ตอนนี้อยากเนี่ย ความอยาก ทำไมมันเกิดอยาก อยากเพราะไม่รู้ โง่โง่แล้วก็อยาก พออยากแล้วก็ พออยากได้ก็ยึด ซึ่งตามพระบาลีว่า อวิชชา ทำให้เกิดตัณหา ตัณหา ทำให้เกิดอุปาทาน นะครับ เพราะฉะนั้น ความอยากผลของความอยากก็คือยึด ยึดมั่นถือมั่นเพราะอยากอยากได้อยากทำลาย ตอนนี้มันก็มีคำอยู่สองสามคำซึ่งประอ่านแล้วก็มักจะงง คำแรกก็คือสันโดษ สันโดษนี่มันอยากไหมเนี่ย สันโดษนี่แปลว่าความพอใจเท่าที่มีอยู่ พอใจเท่าที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นสันโดษ ก็เป็นความอยากเหมือนกันแต่อยากนิดๆนะพอใจ ไม่ถึงกับติดใจ ไม่ถึงกับลุ่มหลง อีกอย่างหนึ่งก็คือฉันทะ ฉันทะนี่ ที่กล่าวแล้วเมื่อวานฉันทะนี่เป็นเจตสิกที่อยู่ตรงกลาง คือความยินดีมีทั้งบวกและลบ ยินดี หนึ่งถ้ายินดีในเรื่องร้ายๆก็เป็นโลภะ เพราะฉะนั้น สันโดษ หรือ ฉันทะ ทำให้จิตใจมันรู้สึกดีขึ้นอิ่มขึ้น ตรงข้ามกับตัณหา ซึ่งทำให้ จิตใจทุรนทุรายหิว นะครับ เพราะเราจะ จัดการกับตัณหาได้อย่างไร ตัณหาเกิดจากโง่ อยากและก็ยึด ความอยากเป็นตัณหาทำให้เกิดความทุกข์ทำให้เกิดความยึด ยึดมั่นถือมั่น มันการยึดมั่นถือมั่นถ้าเราจะจัดการกับความอยาก เริ่มต้น ง่ายๆอยากสุข ไม่อยากทุกข์ แสดงว่าคนนั้นก็ยังยังโง่อยู่ ในคิริมานนทสูตรก็บอกว่าไอ้สุขกับทุกข์มันอยู่ติดกัน เราจะอยากอย่างหนึ่งอย่างใดไม่ได้ เพราะว่าถ้าอยาก สุขมันก็ต้องแถมทุกข์มาให้ นั้นเอาอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าจะละมันก็ต้องละสองอย่าง เพราะฉะนั้นความอยากนี่เกิดจากความไม่รู้ อวิชชา ถ้าจะคิดอย่างถอนรากถอนโคนก็ ต้อง รู้ ทำลายอวิชชาเป็นวิชา ซึ่งอันนั้นมันก็คงสูงเกินไป ครับ ถ้าพูดถึงใน ชีวิตประจำวัน ความอยาก เราป้องกันได้อย่างไร ป้องกันโดยการมีสติ เรารู้ว่าความอยากเกิดจาก เวทนา เวทนาเกิดจากผัสสะเกิดจากกระทบอารมณ์ มันถ้าเรามีสติรู้ทันก็ ความอยากก็ไม่เกิดคือรู้ทันว่า อันนี้เป็น เวทนาสุขเวทนาอันนี้เป็นทุกขเวทนาและก็วาง มันก็ไม่ดำเนินต่อไปจนถึงเกิดความอยาก นะครับ แต่ถ้าสติ การใช้สติก็เป็นการป้องกันความอยาก ตอนนี้ถ้าอยากมันมีอยู่แล้วล่ะ เราจะทำยังไง ถ้าอยากมันเกิดขึ้นแล้ว เขาก็ว่ามีสองอย่าง คือถ้าป้องกันความอยากสติ อยากเกิดขึ้นแล้ว ก็ สมาธิ สมถะ อันนี้ป้องกันได้ชั่วคราว ไม่ใช่ป้องกันคือแก้ไขได้ชั่วคราว อีกอย่างคือวิปัสสนา หรือเจริญปัญญาอันนั้นป้องกันได้ตลอดไป นะครับ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับ ตัณหา ตัณหามันเกี่ยวข้องกับความทุกข์ยังไง หลวงพ่อชาได้กล่าว ไว้ว่า ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ ยึด ทำไมถึงยึดทุกข์ยึดเพราะอยาก ทุกข์มีเพราะยึด ทุกข์ ยึดเพราะอยาก ทุกข์มากแสดงว่าเพิ่มขึ้นมา เธอบอกว่าเพราะพลอยคือไปร่วมด้วย แต่ถ้าทุกข์น้อยเพราะหยุด หยุดก็คือสติ ถ้าทุกข์หลุด ก็เพราะวาง อันนี้เป็นปัญญาเออลองไปพิจารณาดูใน ข้อนี้นะครับ ไม่ทราบใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีไหมครับ อ่าว่าไงเอ่ยมีคำถามบ้างไหม ถ้าไม่มี
นมัสการ
อ่ะเชิญเชิญจ้ะ
ค่ะหลวง พอดีหนูฟังไม่ทันตอนท้ายที่ที่ว่าทุกข์มีเพราะยึด
เพราะยึด
แล้วอีกอันคือแต่สุดท้ายคือทุกข์หลุดเพราะวางแล้วตรงกลางคือยังไงนะหลวงตา
มีทุกข์ยึด เพราะอยาก ทุกข์มากเพราะพลอย ทุกข์น้อยเพราะหยุด และทุกข์หลุดเพราะวาง ประเดี๋ยวจะโพสให้นะอันนี้
เพราะพลอยหมายถึง
หมายถึงว่า ไม่มีสติพอโผล่มาปุ๊บแล้วก็เสริมเข้าไป คือปล่อยให้มันดำเนินต่อไป
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะหลวงตา
อันนี้คำถามอะไรไหมครับ ถ้าไม่มีก็ ขอคืน เวทีให้โยมนัทครับ
ครับก็ในเมื่อไม่มีใครสงสัยอยากจะซักถามข้อข้อธรรมกับหลวงตา วันนี้ก็คงจะเพียงเท่านี้ครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับนมัสการครับหลวงตาครับ
นมัสการหลวงตาค่ะ
ทุกค่ะนมัสการหลวงตาค่ะ
กราบขอบพระคุณครับหลวงตา
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ครับ